เอ๊ะ สีไหนดีนะเนี่ย นัดนัดช่วยพี่เลือกหน่อยสิว่าสีไหนสวย
อืม ใช้ได้ทั้งสองเลยอ่ะพี่เอ
จริงเหรอ
อืมเลือกเลย
อืมงั้นพี่สีนี้ดีกว่า
มาแล้วค่ะทุกคน
เออมากันแล้วมากันแล้ว
สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ เย้
มากันพร้อมแล้วนัดอยากแลกของขวัญแล้วครับนานๆทีจะได้แลกของขวัญกัน
งั้นพร้อมหน้ากันแบบนี้แล้วงั้นเราก็มามอบของขวัญให้กันและกันเลยดีไหม
เอาเลยค่ะพร้อมเสมอ
อืม
งั้นเรามามอบของขวัญให้คนคนนั้นที่เราเตรียมกันดีไหมครับ
ดีดีดีเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เริ่มจากใครดีคะ
เออ
เริ่มจากพี่ลินเลยครับ
อ่ะพี่เลยนะ
อืม
โอเค งั้น คนที่พี่จะมอบของขวัญให้ก็คือ โนว่าหลานรักของป้าไง
เย้
ป้าคิดว่าของในกล่องนี้นะจะต้องมีประโยชน์กับโนว่าตอนเปิดเทอมแน่นอนอืม
ขอบคุณครับป้าลิน
อุ้ย
อ่ะต่อไปโนว่ามอบของขวัญต่อเลยครับ
อืม
และคนที่โนว่าจะมอบของขวัญให้ก็คือ ป้าลินครับ
อ้าว ขอบคุณมากจ้าโนว่าหลานรักของป้า
โหป้าหลานอบอุ่นกันมากมอบของขวัญกันน่ารักเชียว
เนอะ
ใช่ งั้นคนที่ส่งของขวัญคนต่อไปเป็นพี่เอเลยแล้วกันค่ะ
พี่ใช่ไหม
ใช่
อืมของขวัญชิ้นนี้นะพี่จะมอบให้ใครดีนะ ให้ให้ใครดีนะ ให้แอมโกะ นี่ พี่เชื่อว่าของขวัญชิ้นเนี้ยจะทำให้แอมโกะสวยขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะไปเดินแบบในทุกรันเวย์เลยจ้า
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่เอ งั้นเดี๋ยว ของต่อไปก็ให้แอมส่งต่อเลยละกัน ของขวัญชิ้นนี้เนี่ยแอมจะขอส่งให้ คนโสดค่ะ เอ้ยพี่นัทค่ะ
เล่นกันแรงเลยจ้า
เล่น
แต่มันคืออะไรอะแอมบอก
เชื่อว่าพี่นัทได้ใช้แน่นอน
หรอ
อืม
ตื่นเต้นเลยอะ อ่ะต่อไปคนที่นัทจะมอบให้นั่นก็คือพี่สาวที่แสนดีของนัทนั่นก็คือพี่เอนั่นเอ
อื
ง
มขอบใจมากนะอืมว่าแต่คืออะไรเนี่ยทำไมเบาจังเลยอ่ะ
ของขวัญที่นัทมอบให้นั่นก็คือ คือ แพ็กเกจตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลราชธานีครับ
ฮะ แพ็กเกจตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลราชธานี ดีเลยนะพี่เนี่ยกำลังคิดจะไปตรวจสุขภาพประจำปีอยู่พอดีเลยนัทนี่ช่างรู้ใจพี่จังเลยนะ
ช่วงปลายปีเขามีโปรโมชั่นนัทเลยจัดมาให้ชุดหนึ่ง
อ๋อเหรอแล้วนัดไปดูโปรโมชั่นจากที่ไหนจ๊ะ
ก็ในเพจโรงพยาบาลเลยพี่มีให้เลือกเยอะมาก
อืมสะดวกดีนะ
อืมงั้นเรามาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยไหมคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเคพร้อมแล้วทุกคนโอเคหนึ่งสองสามเย้ อ่า
อืม
อืม
Healthy Home เพราะสุขภาพดีๆ เริ่มต้นจากที่บ้าน